สำหรับวิธีการทำนายดวงชะตานั้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงจากไพ่ยิปซี การดูจากวันเดือนปีเกิดนะครับ ดูจากราศีเกิด ดูจากวันเกิด ดูจากเดือนเกิด ดูจากลัคนาราศีสำหรับวิธีการดูดวงด้วยราศีเกิดนั้นนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในราศีใดนะครับ หรือคนที่กำลังศึกษาวิชาพยากรณ์ดวงชะตานั้นนะครับ ก็ยังสับสนอยู่ว่า ราศีต่างๆนั้นนะครับ เขาดูได้ยังไงนะครับ ในวันนี้มีวิธีง่ายๆที่นำมาฝากกันนะครับ ก็คือแผ่นธัมศิลป์นะครับ ซึ่งแผ่นธัมศิลป์ก็คือแผ่นที่ใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ เป็นเครื่องมือส่วนประกอบนะครับ ใช้ร่วมกับศาสตร์อื่นนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่นำมาประกอบในแผ่นนี้ก็คือ ราศีนะครับ เราสามารถที่จะรู้ราศีเกิดของเราได้ง่าย ๆนะครับ โดยดูจากแผ่นธัมศิลป์นี้นะครับ เราเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเกิดวันที่ ห้า เมษายนนะครับ ห้า เมษายนก็จะอยู่ระหว่าง สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ก็จะเป็นคนราศีมีนนะครับ เกิดวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ เราก็เลื่อนมาดู สามสิบ สิงหาคมนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะถึงวันที่ สิบหก สามสิบ สิงหาคมก็คืออยู่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายน ก็จะเป็นคนราศีสิงห์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละราศีกันนะครับ ราศีเมษนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ราศีพฤษภนะครับ คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ราศีกรกฎ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายน ราศีกัน สิบแปด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ราศีตุล สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสอง มีนาคม ราศีมีน สิบสาม มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน เห็นไหมครับว่าที่เราจะรู้ว่าเราเกิดราศีใดนั้น จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ เพียงเรามีแผ่นธัมศิลป์แผ่นนี้นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ